สวัสดีทีมธาตุไฟนะคะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่เดือนมิถุนายนนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิป bi-weekly นะคะ ซึ่งแม่หมอโซก็จะมาดูภาพรวมของ สอง สัปดาห์ข้างหน้านะคะ เราจะทำทีละ สอง สัปดาห์ก็คือ หนึ่งถึงสิบห้า มิถุนายนที่จะมาถึงนี้นะคะ ภาพรวมของทีมธาตุไฟนะ เมษสิงห์ธนูเป็นอย่างไรนะคะ แต่ถ้าสนใจดวงรายเดือนนะคะ ซึ่งเดือนมิถุนายนแม่หมอโซก็ลงคลิปไว้ให้แล้วก็สามารถไปดูได้นะคะ เมษสิงห์ธนูแนะนำดูตามลัคนาดาวอาทิตย์หรือว่าดาวจันทร์ได้นะคะ ช่วงครึ่งเดือนแรกของคุณนะ อะไรจะโดดเด่นขึ้นมานะคะ เดี๋ยวดูพลังงานก่อนนะคะ พลังงานของเพื่อนๆนะคะ เมษสิงห์ธนูได้ไพ่เป็นพลังงานของราศีพิจิกนะคะ ก็คือเอ่อแม่หมอโซจะอ่านอย่างนี้นะคะ เป็นเรื่องของ พลังงานหรือธีมเด่นๆที่เกี่ยวข้องกับพิจิกนะคะเอ่อคือคุณอาจจะเกี่ยวข้องกับคนลัคนาราศีพิจิกได้นะคะ ในช่วงเดือนเนี้ยที่จะมาถึงนะคะ หนึ่งถึงสิบห้า มิถุนายนนะคะ แต่ถ้าเราดูเป็นลักษณะพลังงานเนี่ย ถามว่าพลังงานแบบพิจิกเนี่ย ถ้ามันเกิดกับตัวเราเนี่ยเป็นยังไงนะคะ ก็ต้องบอกว่าทีมเมษสิงห์ธนูนะคะ ในช่วงสองสัปดาห์ข้างหน้านะคะ คือพิจิกมันเป็นการที่พูดถึง การเปลี่ยนแปลงนะคะ การเปลี่ยนแปลงส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงในระดับภายในนะคะ ภายในจิตใจของเรา ภายในจิตใต้สำนึกของเรานะคะ ที่ผ่านมามันอาจจะมีเรื่องบางอย่างที่มันค่อนข้างที่จะเป็นความกดดันแล้วก็ความท้าทายให้กับคนทีมธาตุไฟนะคะ คือคุณอาจจะผ่านการสูญเสียมาได้นะคะ หรือว่าคุณอาจจะมีประเด็นในเรื่องของการเงินก็ได้นะคะสำหรับลักษณะของพลังงานแบบนี้นะคะ เรื่องของการเงินอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณคิดว่าโอเค การจะเคลียร์เรื่องของหนี้สินนะคะ การจะเปลี่ยนแปลงนิสัยการใช้การเงินของเราเป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ย Scorpio เนี่ยมันเป็นพลังงานของ transformation การเปลี่ยนแปลงนะคะ มีอะไรบางอย่างที่คุณจะต้อง release ต้องปลดปล่อยนะคะเอ่อ คือลักษณะของพิจิกเนี่ยมันจะเป็นการดำดิ่งลงไปในจิตใต้สำนึก ในมโนสำนึกใน consciousness ของเรานะคะ เราดูซิว่าเราเนี่ยมีบล็อกพลังงานนะคะ เรามันมีมันมีปม มันมีสิ่งบางอย่างที่มันกวนใจที่มันยังติดค้างคาอยู่ในใจหรือเปล่านะคะ เลยรู้สึกว่าในช่วงครึ่งครึ่งเดือนแรกนะคะ ราศีคนทีมลัคนาราศีธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเนี่ยอาจจะใช้เวลาในการทำความเข้าใจกับจิตใจของตัวเอง มีบางอย่างที่คุณจะต้อง release หรือปลดปล่อยมันไปจริงๆนะคะ ถ้าพูดเรื่องกายภาพเนี่ยพวกเนี้ยแม่หมอโซมองว่าเออมันเป็นเรื่องของการเงินการจัดระเบียบเอ่อหนี้สินอะไรต่างๆแบบนี้ได้นะคะอ่ะ ทีนี้เรามาดูไพ่ จริงๆพลังงานแบบ Scorpio เนี่ยพิจิกเนี่ยมันเป็นพลังงานที่ deep นะ deep มันอาจจะฟังดูน่ากลัวแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าคุณผ่านจุดนี้ไปได้นะมันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงมันเหมือนจะแบบเราจะปลดบล็อกปลดล็อกอะไรหลายๆอย่างได้ในจิตใจของเราเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวดูทาโร่กันนะคะว่าจะเป็นอย่างไรนะคะอ่ะมีไพ่สามไม้ขึ้นมามีไพ่ราชินีเหรียญมีไพ่แปดถ้วยแล้วก็ The Moon นะคะ The Moon นะคะขึ้นมาแบบนี้เออก็คือว่า หนึ่งถึงสิบห้า มิถุนายนเนี่ยนะคะก็แม่หมอโซมองอย่างนี้ค่ะว่ามันเป็นช่วงเวลาแห่งการ คิดนะคะช่วงเวลาของการวางแผนการคิดนะคะตอนนี้มันเหมือนกับว่าคุณมีเรื่องที่จะตัดสินใจนะคะมันเหมือนคุณไม่เชิงตัดสินใจแต่มันเหมือนกับว่าคุณมองละว่าเฮ้ยต่อไปในอนาคตนะคะอย่างในเรื่องของการงานเนี่ยเราจะทำต่อไปดีไหมหน้าไพ่คุณขึ้นเหมือนกับว่าคุณรอดูสถานการณ์บางอย่างนะคะมันเหมือนกับว่ารอดูว่าโอเคทำต่อไปเนี่ยมันมั่นคงไหมคุณมีไพ่เหมือนอยากจะออกจากงานนะ เอออยากจะออกจากงานนะคะหรือบางคนก็อาจจะกำลังคิดคิดหรือวางแผนนะคะอยู่นะคะมันเป็นการมองไปว่าโอเคงานนี้มันมั่นคงไหมหรือว่าเราไปต่อข้างหน้าดีต่างๆนะคะหรือคุณอาจจะอยู่ในงานที่มั่นคงอยู่แล้วก็เป็นได้นะแต่มันเหมือนกับว่า คุณรู้สึกว่ามัน มันมีบางอย่างที่มันไม่ตอบโจทย์คุณละนะคะใจเรามันเหมือนเบื่อๆด้วยแล้วก็ไม่อยากจะไม่อยากจะอยู่ตรงนี้แล้วอยากจะมีเอาง่ายๆว่ามันเหมือนจะอยากจะมีการเปลี่ยนแปลง นะคะอยากจะมีการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆว่าจะเป็นในเรื่องของที่ทำงานนะคะบางคนอาจจะมองในลักษณะของการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่อยู่ ได้เหมือนกันนะคะหากคุณกำลังตกลงสมมติว่าคุณกำลังเจรจาตกลงหรือว่า จะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเนี่ยอย่างเช่นสมมติว่าเราหาบ้านอยู่เราจะย้ายย้ายย้ายที่อยู่อาศัยเนี่ยก็เกิดขึ้นได้มันมีการเจรจาขึ้นมานะคะถามว่า ย้ายไปไหมดีดีไหมนะคะเวลามันมันจะขึ้นอย่างนี้ค่ะถ้าขึ้นในลักษณะการตกลงข้อตกลงข้อสัญญาเนี่ยก็ตรวจดูให้ดีแต่แม่หมอโซมองว่าไม่น่ามีอะไรนะคะไพ่มันไม่ได้แย่มากตรวจทานให้ดีคือไพ่มันบอกว่าคุณขี้เกียจอันนี้ไพ่คือว่าขี้เกียจดูขี้เกียจอ่านเอกสารขี้เกียจดูขี้เกียจวุ่นวายอยากจะย้ายอยากจะทำเรื่องให้มันจบจบเสร็จเสร็จไปนะคะซึ่งอันเนี้ยมันจะไม่ควรเพราะว่าถ้ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับเอกสารสัญญาการเงินอะไรที่เราต้องรับผิดชอบเองอ่ะเราต้องดูเองนะคะเพราะมันไพ่บอกว่าเราขี้เกียจอ่านนะคะก็ลองดูนะคะคือมันขึ้นเดอะมูนถามว่าทำได้ไหมจริงทำได้นะขอให้ขอให้ช้าลงขอให้มีความรอบคอบอะไรแบบนี้ แบบนี้นะคะก็พอได้เนี่ยเพราะว่าไพ่ตั้งต้นอ่ะมันขึ้นเป็น Scorpio นะมันเป็นพลังงานของการเปลี่ยนแปลงก็คิดว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นมานะคะในช่วงนี้คือคุณอาจจะอยู่ในช่วงของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงแบบนี้ก็ได้นะคะทีนี้ถามเป็นลักษณะว่าโอเคถ้าเกิดว่าเรารองานอยู่อ่ะจะได้ไหมนะคะ ถ้าใครที่อยู่ใน stage ที่หางานแล้วนะคะ รองานอยู่ ไพ่มันบอกว่าช้านะคะ ช้าแต่ว่า ก็มีโอกาสคือคุณอาจจะต้องทำอันเนี้ยมาสักพักหนึ่งนะคะทำมาสักพักหนึ่งแต่เขาอาจจะให้เรารอมันมีเรื่องบางอย่างที่มันยังตกลงกันไม่ได้หรือยังไม่เรียบร้อยนะคะ ก็ใจเย็นๆ ทีนี้ถ้าใครอยากจะหางานอยู่เนี่ยไพ่ขึ้นบอกว่าจริงๆถามคนใกล้ตัวคนรอบตัวเนี่ยดูจะมีโอกาสมากกว่าอย่างเช่น มันเหมือนคล้ายๆ มันไม่เชิงใช้เส้นสายนะ แต่ใช้ network พี่คนนี้รู้จักคนนั้นอะไรเงี้ยเขาช่วย connect ให้กับคุณได้นะ มันจะมันจะเร็วยิ่งขึ้นนะคะ เป็นในลักษณะแบบนี้ ทีนี้ในเรื่องการเงินของคุณเนี่ยในช่วงสอง สองสัปดาห์แรกนะคะ หนึ่งถึงสิบห้า มิยอนะคะ ของทีมธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะเอ่อการเงินก็ยังมีความเขาเรียกว่าเงินเงินที่เข้ามามันช้านะคะ มันถามว่ายังไปได้ไหมคือไพ่ก็บอกว่าเออคุณอาจจะมีความตึงเครียดเรื่องการเงินอยู่อยู่เป็นระยะหนึ่งนะคะ อยู่ในช่วงต้นต้นเดือนเนี่ยจะจะรู้สึกว่าเออเงินมันตึงหรือมันช็อตช็อตได้แบบนี้เหมือนกันนะคะ ถามว่าแก้ยังไงไพ่อะก็บอกว่า เออยังไม่ควรใช้จ่ายเยอะเพื่อนเพื่อนก็บอกว่า มันก็มันต้องใช้ใช่ไหมมันต้องใช้มันต้องใช้จ่ายอย่างเงี้ยคือเอาใช้ที่อันมันขึ้นแบบว่าเป็นลักษณะว่าเท่าที่จำเป็นนะคะ ควรจะ สิ่งที่มันยั่วยวนช้อปปิ้งแบบ random อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวกดเดี๋ยว F ของอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ควรนะคะไพ่มันก็บอกว่าลอง ดู เรื่องการเงินสักนิดนึงนะคะ ช่วงเนี้ยของคนพลังงานของคนธาตุไฟอ่ะต้นเดือนเนี่ยมันเป็นแบบว่าใช้ความอดทนนะใช้ความอดทนใช้ความ ใจเย็นๆมันจะมีบางช่วงที่คุณรู้สึกว่าทุกทุกสิ่งทุกอย่างคือมันจะเบื่อเบื่อของคุณอ่ะมันมีอารมณ์แฝงเบื่อเบื่อด้วยเซ็งด้วยทุกอย่างเรื่องราวมันล่าช้าอยากจะมีการเปลี่ยนแปลงแต่มันก็ยังไม่สามารถที่จะไปได้ทันทีนะคะเอ่อใครที่เป็น แม่หมอโซดูอย่างนี้นะคะจริงๆแล้วเนี่ยมีการเดินทางได้ด้วยถ้าช่วงนี้เบื่อนะคะอาจจะ ห่างออกจากสภาพแวดล้อมเดิมๆนะคะบางคนอาจจะใช้เคล็ดลับแบบว่าเออไปเที่ยวเดินทางแบบเนี้ยก็จะพอพอช่วยเราได้เหมือนกันนะคะเนาะทีนี้สำหรับในเรื่องของ ความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะเป็นอย่างไร เออไพ่มันขึ้นประมาณถ้าเป็นความรักความสัมพันธ์นะคะ อืม แม่หมอโซมองว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะเจอคนเข้ามาได้นะคะเจอคนเข้ามาแล้วก็เอ่อเป็นต่างชาติก็ได้นะมีไพ่ขึ้น attractions let go of control issues religious factors ค่ะเป็นต่างชาติก็ได้แล้วก็คือคนที่เข้ามาก็ดูจะมีเสน่ห์นะคะน่าดึงดูดหรือเขามองว่าเฮ้ยเรามีเสน่ห์ประมาณนี้นะคะแต่ทำไมรู้ไหมคือไพ่มันบอกว่าช่วงนี้คุณเบื่อ ไพ่ไพ่บอกว่าช่วงนี้คุณเบื่อ คือคุณอาจจะยังไม่สนใจก็ได้นะคะไพ่คือว่าเหมือนเหมือนอาจจะรับคุยหรือว่าโอเคดูดูไป แต่ว่ามันช่วงนี้ภาวะอารมณ์เราอาจจะไม่ค่อยปกติไงทีมธาตุไฟเป็นงี้ป่ะคะ เดี๋ยวมาคุยมาแชร์มาระบายได้นะคะในช่องนี้นะ ก็เป็นยังไงมันอาจจะเบื่อเบื่อบอกโอเคดีก็คุยคุยรับไว้แล้วเป็นยังไงนะคะ ก็ลองดูค่อยๆดูก็ได้นะคะ อย่าเพิ่งไปคาดหวังอะไรเยอะ ถามว่าอ๋อเขาคาดหวังไม่ได้ใช่ไหมก็ไม่เชิงมันบอกว่าไพ่มันบอกว่าเดี๋ยวคุณมีคนนี้เข้ามาแล้ว เดี๋ยวจะมีเข้ามาอีกนะคะไพ่ไพ่ขึ้นเป็นลักษณะนี้ทำไมมันขึ้นเหมือนกับว่าเออเป็นต่างชาติได้ เจอกันตอนกลางคืนได้ อย่างเช่น เราไปทานข้าวไปดินเนอร์อะไรกับเพื่อนเราเจอไปในสถานที่กลางคืน กลางคืนหรือว่าสถานที่ที่แบบเออมีดื่มอะไรเล็กน้อยอะไรแบบนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะคะเอ่อ บางคนก็ปลีกวิเวกนะ เดือนนี้มีไหมคะ จะไปปลีกวิเวกไหมไปพักผ่อนไปปลีกวิเวกไปนั่งสมาธิไพ่ก็ขึ้นเหมือนกันนะคะเออสำหรับคนที่มี relationship หรือมีคนคุยคุยแล้วอะ ถ้ามีคนคุยคุยแล้วความสัมพันธ์มันยังอึมครึมนะ ยังไม่ชัดเจนนะคะ ยังไม่ชัดเจนยังอึมครึม บางทียังหาข้อตกลงไม่ได้ทำให้ลึกๆในใจก็อยากจะเลิกนะไพ่ของทีมธาตุไฟเหมือนอยากจะเลิกเบื่อตรงนี้ละ ไม่อยากจะมาวุ่นวายกับ energy ตรงนี้ละนะคะ ถามว่าเลิกได้ยังมันก็เป็นพักๆพอไพ่มันตก The Moon มันก็จะเป็นแบบอารมณ์แบบ บางครั้งอารมณ์แบบว่าขึ้นขึ้นลงลงหรือบางทีบางช่วงคุณก็อินดี้ติดมากก็เหมือนอยากจะเทไปเลย หรือแต่บางครั้งคุณก็มีอารมณ์อ่อนไหวแบบ The Moon แล้วก็บางทีก็ยังคุยคุยยังตอบ message ตอบข้อความกันอยู่ มันก็เลยยังไม่ได้มีบทสรุปอะไรที่ชัดเจนนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ก็ ใจเย็นๆนะคะสำหรับคน ธาตุไฟในเดือนนี้ไพ่ขึ้น Spells and Rituals นะคะไพ่ Oracle Spells and Ritual ก็คือมันคือ bring magic and self care together นะคะเออคือไพ่คุณมันขึ้นแบบอารมณ์เหนื่อยๆเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งนะคะ แล้วบางคนก็เออมันเหมือนนอนไม่ค่อยหลับด้วยไหม ไพ่บอกว่าให้เน้นเรื่องของการ self care นะคะ การดูแลสภาพจิตใจของเรา spells มันคือคล้ายๆคำร่ายมนต์นะคะ หรือมี ritual นะคะ แต่ไม่ต้องไปนึกถึงพวก black magic คุณไสยมนต์ดำมนต์ขาวอะไรอย่างนี้นะคะ อย่างบางทีเราจุดธูปหอมอย่างเงี้ยนะคะ จุดธูปหอมหรือใช้คริสตัลหรืออาบน้ำด้วยอะไรอะเกลือเอ่อ น้ำหอมลาเวนเดอร์อะไรที่มันเป็นการดูแลตัวเองอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆนะมันจะช่วยให้คุณเนี่ยอารมณ์ดีขึ้นมันเป็นการปรับ mood ปรับ energy ของเรานะคะ หรือบางคนอาจจะใช้ในลักษณะการทำเอ่อ visualization ทำ meditation แบบเนี้ยนะคะ ช่องแม่หมอโซก็มีคลิปพวก meditation เหมือนกันนะ ลองดูนะคะทำสมาธิแบบ ห้า นาทีเนี่ยพวกนี้จะช่วยเรื่องทำให้เรารู้สึก grounding พลังงานทำให้เรารู้สึกมั่นคงทางอารมณ์ และอารมณ์มันก็จะดีขึ้นได้นะคะ อารมณ์เราจะไม่ไม่ไม่หวั่นไหวไม่ไม่แบบ เอ่ออ่อนไหวหวั่นไหวแบบ The Moon แบบเนี้ยนะคะ คือ The Moon มันก็ไม่ใช่ว่าไพ่ที่ไม่ดีมากซะทีเดียว แต่ในเรื่องอารมณ์มันก็อ่อนไหวได้นะคะ ก็โชคดีและเป็นกำลังใจให้ทีมธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ เป็นอย่างไรก็ทักทายแม่หมอโซได้ในคอมเมนต์นะคะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็เข้ามาจองคิวกันได้ โชคดีค่ะ